สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวมีข่าวดีเกี่ยวกับโลกออนไลน์มาฝากค่ะ เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ตำรวจไซเบอร์ของเรานำทีมโดยพลตำรวจตรีไตรรงค์ ผิวพรรณ บินตรงไปสิงคโปร์เพื่อประชุมกับทีมผู้บริหารของ META เลยนะคะ จุดประสงค์ก็คือ มาหารือกันว่าจะช่วยกันจัดการพวกมิจฉาชีพออนไลน์ยังไง ให้พวกเราใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยขึ้น สิ่งที่คุยกันมีหลายเรื่องค่ะ เช่น แชร์ข้อมูลคดีใหญ่ๆ เพื่อปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมข้ามชาติ สกัดเส้นทางการเงินของพวกมิจฉาชีพ ปิดช่องทางการสื่อสารที่เอาไว้ใช้หลอกเหยื่อ ป้องกันการค้ามนุษย์ แล้วก็พัฒนาวิธีใหม่ๆ ร่วมกัน ระหว่างตำรวจหลายประเทศกับแพลตฟอร์มโซเชียล ทีนี้บอกเลยว่าโจรเขมรมีหนาวแน่ๆ เพราะอย่างที่รู้กันว่ากัมพูชานี่แหละเป็นฐานใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คราวนี้พอตำรวจหลายประเทศจับมือกับ META เข้มขึ้น งานนี้เหล่ามิจฉาชีพก็คงหายใจไม่ทั่วท้องแล้วล่ะค่ะ ก็หวังว่าความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยให้โลกออนไลน์ของเราปลอดภัยขึ้นจริงๆ ถ้าเพื่อนๆ ชอบฟังพี่สาวเล่าข่าวง่ายๆ สนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วมาเมาท์ข่าวไปด้วยกันกับพี่สาวนะคะ